A few moments later.
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Creamer streams games นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะทุกคนเราก็จะพาทุกคนเนี่ยมาเปิดกล่องวันคริสต์มาสกันดีกว่าค่ะ ไปดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไง Let's go เรานะคะก็มาอยู่หลังบ้านแล้วนะคะ แล้วเรามาเปิดกล่องที่หนึ่งกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง อันดับแรกนะคะก็จะมีต้นคริสต์มาสนั่นเองค่ะ ต้นใหญ่ขนาดนี้เลยนะทุกคน
Wow.
อันที่สองนะคะก็จะเป็น ตรงนี้เขาเรียกว่าไฟนะคะ ที่ตกแต่งต้นคริสต์มาสนะคะทุกคน มีหลายสีมากๆเลยนะ ตอนนี้นะคะมีท่าใหม่แบบเก็บหิมะนะคะ แล้วก็โยนโยนนะทุกคนแบบนี้เลย แล้วก็มี อันนี้นะคะ สามารถตกแต่งได้ด้วย นี่เราวางไว้ตรงนี้ก่อนละกันนะทุกคน ของเยอะไม่ไหว อันนี้ก็คือที่ห่อของขวัญนะทุกคน ก็จะประมาณนี้เลย
Wow.
เดี๋ยวเราไปดูอย่างต่อไปดีกว่า อย่างต่อไปนะคะก็จะเป็น ที่ถ่ายรูปนั่นเองค่ะ เป็นธีมคริสต์มาสนะทุกคนประมาณนี้เลย อย่างต่อไปก็น่าจะเป็นกาวนะคะ เอาไว้ใช้ทำอะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เอาไว้ใช้ทำอะไรอะ ไข่มุกเหรอ ไม่แน่ใจมันคืออะไรนะคะ ช่างมันเถอะ ก็จะห่อของขวัญเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นกล่องของขวัญ แล้วก็มีอีกนะทุกคนก็จะเป็นอันนี้นะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็น ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรเหมือนกันค่ะทุกคน เพราะเราก็ไม่รู้จักเหมือนกันว่ามันคืออะไร ใครรู้บอกคอมเมนต์มาหน่อยนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเราไปดูอย่างต่อไปกันด้วยเปิดกัน เลยดีกว่าค่ะ อย่างต่อไปนะคะก็จะเป็น อย่างต่อไปนะก็คือขนมหวานลูกกวาดนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีไม้เท้า แล้วก็อันนี้นะคะก็น่าจะเป็น สามารถตัดได้นะทุกคนไม่แน่ใจว่าตัดแล้วมันจะเป็นรูปอะไรนะทุกคน แต่ก็รอดูกันอีกทีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอย่างต่อไปกันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้าง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะ ไปดูกัน อย่างต่อไปนะคะก็จะเป็น นี่ไงมีกรรไกรแล้วนะคะ สามารถตัดได้ด้วยนะคะ จะเป็นแบบนี้เลย ประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนเหมือนถ้วยรางวัลเลยอะจริงๆไม่ใช่ถ้วยรางวัลนะคะ ทุกคน ไปดูอย่างต่อไปกันดีกว่าค่ะว่าคืออะไร อย่างต่อไปก็น่าจะเป็น อันนี้นะคะก็จะเป็นวิปครีมนะทุกคน กินได้ด้วยอร่อยด้วยหวานๆอร่อย อย่างต่อไปนี่ก็น่าจะเป็นอันนี้นะทุกคนมันสามารถตัดได้ด้วย เอาไว้แบบตกแต่งอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ สวยนะว่าไม่ได้ อย่างต่อไปนะคะก็จะเป็น เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เก็บก่อน อันนี้มันใส่ไม่ได้อะไม่เป็นไร ตั้งไว้ที่เดิมดีกว่า อย่างต่อไปนะคะ เดี๋ยวขอเอาที่ห่อของขวัญไปไว้ตรงนี้ก่อนนะคะทุกคน โอเค ไปอย่างต่อไปกันค่ะ อย่างต่อไปก็จะเป็นอันนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่ามันใช้ทำอะไรได้บ้างนะ ตัดก็ไม่ได้ ใช้ทำอะไรได้บ้างอะ อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ ทุกคน ถ้าใครรู้คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอย่างต่อไปกันดีกว่าค่ะ อย่างต่อไปก็จะเป็นแก้วน้ำสีเขียวนะคะ ลายเป็นต้นคริสต์มาสเลยค่ะ อย่างต่อไปก็จะเป็นอันนี้นะคะทุกคน แล้วก็เป็นกรรไกรนะคะ สีแดง น้ำเงิน ขาวค่ะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ อย่างต่อไปก็น่าจะเป็นอันนี้ค่ะ อันนี้ตัดได้ด้วยนะ เป็นแบบนี้ เดี๋ยวลองตัดดูแล้วกันนะ นึกว่ามันจะเป็นแว่น ที่จริงไม่ใช่แว่นนะทุกคน มันคือที่ตกแต่งเฉยๆนะคะ เราไปดูอย่างต่อไปดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้าง อย่างต่อไปนะคะ ก็จะเป็นอันนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นเขาเรียกว่า คุกกี้ไหม น่าจะเป็นคุกกี้นะ ผงคุกกี้อะค่ะ อร่อยมาก อย่างต่อไปก็จะเป็น อันนี้นะทุกคนเขาเรียกว่าที่เอาไว้ถักผ้าค่ะ ไปทำเป็นเสื้อได้นะคะ ทุกคนเราลองทำเป็นเสื้อนี้ดู ไว้ใส่หน้าหนาวนะทุกคน ดีอ่ะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเอาเสื้อไปไว้ก่อนนะ เอามาไว้ตรงนี้แล้วกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราถักอีกดีกว่านะคะ เฮ้ย แต่มันมีเสื้อหลายๆอย่างนะ มันถักไม่ได้แล้วอะ อ๋อไม่ ถือผิดอันอะโธ่ ว่าทำไมมันถักไม่ได้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอย่างต่อไปกันดีกว่าค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง อย่างต่อไปนะคะ ก็จะ เป็น เราก็ยังไม่ยอมแพ้ค่ะ จับกรรไกรต่อ มันทำอะไรกับกรรไกรไม่ได้เลยเหรอ เสียดายอ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปดูอย่างต่อไปกันดีกว่า อย่างต่อไปนี้นะคะ ให้เราทำคุกกี้แล้วเราถือคุกกี้ด้วย แล้วก็ถืออันนี้ไปด้วยนะคะ ก็จะกลายเป็น เขาเรียกว่าอะไรล่ะ คุกกี้แบบสวยเลยนะคะทุกคน ท้ายคลิปจะมีบอกอยู่นะ โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปดูอย่างต่อไปดีกว่าค่ะ เดี๋ยวขอมาทำเสื้อสักหนึ่งตัวก่อนอ่ะทุกคน นี่เสื้อนี้น่ารักมากๆเลยอ่ะชอบอ่ะ แต่ชอบอันนี้มากกว่า อย่างต่อไปเนี่ยก็จะเป็นอันนี้เลยนะทุกคนไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันคืออะไร ที่แคมป์เหรอ คืออะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันช่างมันเถอะ อย่างต่อไปนะจ๊ะก็จะเป็นแก้วน้ำนะคะ ลายกระรอกน้อยน่ารักมากๆ อย่างต่อไปอันนี้ก็จะเป็นแป้นพิมพ์นะคะ อย่างต่อไปเดี๋ยวเราไปดูกล่องต่อไปกันดีกว่าค่ะ กล่องต่อไปก็จะเป็นกล่องเสื้อผ้าของซานตาคลอสนะทุกคนก็จะประมาณนี้เลย เอาเสื้อไปไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวลองใส่ให้ทุกคนได้ดูกันนะ อันนี้ก็จะเป็น เราจะแต่งตัวเป็นซานตาคลอสกันดีกว่า <coughs> แล้วก็มีอันนี้นะเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้จับไม่ได้ <laughs> โอเคเรามาลองใส่เสื้อใหม่กันดีกว่า อันนี้เป็นของซานตาคลอสเดี๋ยวถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ผู้หญิงอะนะ ถอด ก็จะมีหลากหลายหลายอย่าง มีหลากหลายชุดมากๆให้เลือกเลยนะทุกคน มีชุดเอลด้วยนะ สุดยอดเลยค่ะ เอลผู้หญิงแล้วก็เอลผู้ชายนะคะ
Wow.
โอ้ดีอ่ะ ดีสุดๆไปเลย โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาแต่งตัวเป็นเอลกันด้วยดีกว่านะจ๊ะ ประมาณนี้เลยจ้า โอเค แล้วก็ เอาของไปเก็บก่อนทุกคน เพราะว่าตอนนี้คือของเต็มมากเลยนะคะ โห หนวดมันเอาออกไม่ได้หรอ เสียดายจัง เอาไปไว้ตรงไหนได้บ้าง ไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่า มันมีชุดอันนี้ด้วยอ่ะ อุ๊ย น่ารัก น่ารักมากๆเลย อ่ะ เดี๋ยวเราจะไป ลองแต่งบ้านกันดูดีกว่าค่ะทุกคนว่าจะเป็นยังไง Let's go ต้นคริสต์มาสนี้นะคะ เราจะตั้งไว้ ที่สระว่ายน้ำนะคะทุกคน นี่ตรงนี้เลย ก็จะตั้งไว้ตรงนี้เลยนะคะ ส่วน ที่เหลือเนี่ยก็เดี๋ยวเราจะตกแต่งนะทุกคน เริ่มจากอันไหนก่อนดีเยอะไปหมดเลยเลือกไม่ถูก อันนี้ละกัน เอ้ยไม่ใช่ อันนี้เป็นเสื้อผ้า งั้นเดี๋ยวเราจะลองเอา เสื้อผ้าไปไว้ก่อน แล้วก็ มาจัดโต๊ะ ห้องครัวนะคะ นี่จัดไว้ตั้งตรงนี้เลย อันนี้ก็จะตั้งไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะตั้งไว้ตรงนี้วิปครีมนะคะ แล้วก็ขนมหวานเนี่ยเราจะไปตั้งที่สระว่ายน้ำเหมือนกันนะคะ ตรงไหนดีอ่ะ ตรงนี้ละกันนะคะ สวยเลย โอเค อย่างต่อไปนะคะทุกคน ก็จะเป็น เอาเป็นอะไรดีก่อนอ่ะ อัน คิดไม่ออก อันนี้ก่อนดีกว่า อันนี้ขอตกแต่งไว้ตรงนี้ละกันนะคะ ตรงนี้ละกัน อุ้ยน่ารักสวยมากเลย แล้วก็ กล่องของขวัญก็จะตั้งไว้ที่ต้นคริสต์มาสนะคะ ใต้ต้นคริสต์มาสเนาะ แล้วเราก็จะเอาอะไรไปใส่ดีนะ อันนี้ยังงงอยู่เลยนะคะ ว่านี่คืออะไร เดี๋ยวลองเอาไปดูซิว่ามันใช้ได้ไหมนะคะ ไหนดูซิมันติดที่คริสต์มาสได้หรือเปล่า ติดไม่ได้อ่ะ เอาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้ ช่างมันเถอะค่ะ ก็เอาตั้งไว้ตรงนี้ก่อนละกันเนาะ ไป เราไปใช้ไปดูอย่างต่อไปกันค่ะ ก็ยังทำไม่ได้อยู่ดี อย่างต่อไปเนี่ยค่ะ ก็จะเป็น ไหนๆอันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วก็ ทิ้งเลยละกันเนาะ แล้วก็อันนี้ตั้งไว้ตรงนี้ละกันนะคะ ส่วนของขวัญเราก็ต้องเอามาตั้งไว้ตรงนี้กันก่อนนะคะ ทำอะไรดีก่อนนะ ก็น่าจะเป็นทำเสื้อผ้านะคะ แล้วก็เอาไว้ตั้งของขวัญใต้ต้นคริสต์มาสนะคะ ถักเลยค่ะ เราจะใช้เป็นเสื้อนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็เลือกของกล่องของขวัญค่ะ กล่องของขวัญเราจะขอเลือกกล่องนี้แล้วกันนะ โอเค ตั้งไว้ตรงนี้ก่อน กล่องต่อไปนะคะ ก็จะเอามาถักไว้ตรงนี้เลย แล้วก็จะทำเป็นเสื้อสี เขียวนะคะ อันนี้เลย มา เรามาใส่ในกล่องนี้กันดีกว่า ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราเอาสองของเนี้ย ถัก เป็น อันนี้ละกันนะ น่ารักมากๆ ก็เดี๋ยวเราจะลองเอากล่องของขวัญ ตั้ง4กล่องนี้นะคะ ไปตั้งไว้ใต้ต้นคริสต์มาสกันค่ะ กล่องนี้ขอใส่เป็นเสื้อกันหนาวอันนี้ละกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาถักอีก ถักอีก ถักอีก ถักไปเลย ก็จะเป็นอันนี้นะคะ ชิง ได้มาแล้ว เดี๋ยวเราเอาของขวัญทั้งหมดนี้นะคะ ไปไว้ใต้ต้นคริสต์มาสกันค่ะ และนี่คือต้นคริสต์มาสของเราก็เดี๋ยวเรามาตั้งไว้ตรงนี้กันนะคะ
Wow.
โอ้ ดูดีเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็ไปดูกล่องต่อไปกันดีกว่าค่ะ ไปกันค่ะ โอเค ก็กล่องของขวัญมีหลายกล่องมากๆเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเหลืออีกกล่องเดียวแล้วนะคะ เราก็จะเอากล่องนั้นนะคะ มา ไว้ใต้ต้นคริสต์มาสกันค่ะ แล้วโอเคมาตั้งไว้นะคะทุกคนอย่างต่อไปนั่นก็คือเราจะต้องทำเป็น เอาของพวกนี้ไปไว้กันก่อนนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะไว้ในไหนดีอะ เดี๋ยวนะ อันนี้นะคะขอไว้ตรงนี้ละกันนะ อ่ะตรงนี้ก็ได้ โอเค สองอันนี้ไว้ทำอะไรดีอะ เอามาตั้งเป็นของขวัญแล้วก็เอามาใส่เลยละกันนะ เพราะมันไม่มีที่ตั้งแล้วนะคะ แล้วก็มาตกแต่งตรงนี้ เอา ตรงนี้เนี่ย เอา โอเคได้แล้ว แล้วก็ อย่างต่อไปก็จะเป็นคล้ายๆแว่นตาค่ะ เราจะเอาตกแต่งไว้ข้างนอกนะคะ มาใส่กล่องของขวัญไม่ได้อะถ้างั้นเราก็ไว้ข้างนอกเลยละกันนะคะ แล้วก็อันนี้นะทุกคนเราก็เอาเผลอกดมาค่ะ ไม่เป็นไรหรอก ไม่เอาละ เพราะมันไม่มีที่ว่างแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเอามาใส่นี้แทนละกัน เอามาตกแต่งตรงนี้ละกันนะคะ ทุกคน น่ารักจริงน่ารักจริงๆ แล้วก็ กรรไกรนี้นะคะ ขอตั้งไว้ในเป็น ของกล่องของขวัญนี้ละกัน เอาไว้ตั้งไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็อันนี้นะทุกคนก็จะตั้งวนใน อันนี้นะคะ สามารถตกแต่งที่ต้นคริสต์มาสได้เลยนะ เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ไปไว้ที่สระว่ายน้ำของเรากันนะคะ มันตัดไม่ได้อะเอาไว้ตกแต่งต้นคริสต์มาสนะคะทุกคน ตอนแรกเราก็งงอยู่ว่ามันเอาไว้ทำอะไรนะทุกคนเราก็งงอยู่เหมือนกัน แต่ที่จริงมันเอาไว้ตกแต่งต้นคริสต์มาสต่างหากนะ แต่ก็มันมีหลายสีเหมือนกันนะทุกคนเราก็เพิ่งรู้เหมือนกัน อ๋อ ตัวละครนี้นะคะ ที่เราใส่ชุดนี้อยู่อะค่ะ มันสามารถทำคุกกี้กินเองได้ด้วยนะ ใส่คุกกี้กินเองได้ด้วย แล้วก็มาเอาอันนี้มา สามารถตกแต่งได้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัดแล้วก็ตกแต่ง สวยมาก ชอบด้วยนะคะ อันนี้เราตกแต่งไว้ตรงนี้ดีกว่า ไม่สวยเท่าไหร่เลย ถ้างั้น ตกแต่งตรงนี้ละกันนะ สวยเลย เดี๋ยวเรานะคะมาตัดอีกครั้งหนึ่งละกันเนาะ เพราะว่าเราจะต้องใช้อันนี้เยอะอยู่เหมือนกัน เพราะเราจะต้องตกแต่งนะคะ อันนี้ไม่ตกแต่งตรงนี้ดีกว่ามันไม่เข้ากันนะ เดี๋ยวเรามาตกแต่งตรงนี้แทนละกัน อ่ะ ตรงนี้ก็น่าจะเข้า แล้วก็ตัดอีกค่ะ แล้วก็ใช้เป็นอันนี้ละกันนะ แล้วก็ไปตกแต่งข้างนอกนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็ เผลอกดอันนี้อีกแล้วอ่ะ โอเค แล้วก็มาตกแต่งอีกนะคะทุกคนก็คืออันนี้น่าจะเข้าแหละ ใช่ปะ เอาไว้ตกแต่งตรงนี้ เข้าเลยเห็นไหมสวยน่ารัก เป็นแนวขนมหวานนะคะ แล้วก็เป็นอันนี้นะทุกคนเอาไว้ตกแต่งที่สระว่ายน้ำนะคะ ตรงนี้เลย นี่ สวยเลยค่ะ แล้วก็ เอาอันนี้เนี่ยมาตกแต่งตรงไหนดีอะตรง นี้ละกันนะเห็นไหมน่ารักเลย แล้วก็เอาอันนี้เนี่ยมาตกแต่งตรงนี้ค่ะ ไม่เอาอะไม่เข้าเลยอะ ตรงนี้ละกันโอเค แล้วก็เอาอันนี้มาตั้งตรงนี้นั่นแหละถูกแล้วนะคะ แล้วก็มา ตรงนี้ละกันนะ แล้วก็อันนี้นะทุกคนเราก็จะมาตั้งไว้ ตรงไหนดีอะ ที่โต๊ะตรงนี้ละกันนะ เพราะมันเป็นที่วาง มันก็ตั้งบนนี้ได้นี่หว่า แต่มันไม่สวยอะแล้วก็ อันนี้นะคะ เราจะตั้งไว้ตรงนี้ละกันนะ เป็นที่ถ่ายรูปเอาไว้ถ่ายรูปนะคะทุกคน แล้วก็เอาอันนี้นะมาตั้งไว้ตรงไหนดีนะ ตรงนี้ดีกว่านะคะ ทุกคนอาจจะเข้ากว่าเนาะตรงนี้ก็ได้ หรือว่าตรงนี้ตรงนี้ดีกว่าเข้าดีนะคะ เดี๋ยวขอปรับนิดนึงนะคะนี่ประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลย แล้วก็มาอันนี้ด้วยนะคะ ทุกคนแล้วก็ อันนี้เลยนะคะ ทุกคนเอาไว้ถ่ายรูปนะคะ โอเคแล้วก็เอานี้นะคะ ก็เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน ส่วนเกานี้ส่วนอันนี้เนี่ยเราจะมา ทำแบบนี้ได้นะคะ เหมือนที่ต้นคลิปที่เราบอกเลยนะคะ ทุกคน ก็จะเอามาเป็นแบบนี้นะทุกคน ก็จะเอาไว้นะคะ เอาคุกกี้เนี่ยถือไว้เอาเราถือไว้คุกกี้ไว้แล้วก็เอานี้ถือไว้ แล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลย แบบนี้เลยค่ะทุกคนเหมือนที่ต้น ประมาณนี้เลย มันอบไม่ได้แล้วอะแสดงว่ามันกินได้เลยนะคะ ลองชิมดูดีกว่า ประมาณนี้เลยค่ะ ลองชิมดู อร่อยมากๆ หวานด้วย สุดยอด แล้วก็ เราจะมาตกแต่ง อันนี้ดู อันนี้ทำอะไรบ้างอะไม่รู้ดิ ช่างมันเถอะค่ะ แสดงว่าเอาวางไว้ตรงไหนดีอะตรง เอาไว้ในนี้แล้วกันนะทุกคน เพราะว่ามันไม่มีที่วางแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ไว้ในนี้เหมือนกัน อันนี้ตั้งไว้บนโต๊ะ แล้วก็อันนี้เนี่ย ไม่มีที่วางตั้งไว้ตรงนี้แล้วกันนะคะ เราว่า แก้วน้ำนะทุกคนเราขอ อันนี้ เปลี่ยน แก้วน้ำไว้ตรงนี้แล้วกันนะ เอาไว้ตั้งแก้วน้ำไว้เนาะ โอเค แล้วก็มาตั้งเรียงกันตรงนี้เลย นี่ประมาณนี้เลยนะคะ ตั้งเรียงไว้แบบนี้เลยนะคะทุกคน ประมาณนี้เลย แล้วก็อันนี้เนี่ยเราจะตั้งไว้ตรงนี้ ส่วนอันนี้นะทุกคนเราก็ตั้งไว้ ที่โต๊ะตรงนี้เลยนะคะ เหมือนเป็นถ้วยรางวัลนะที่จริงไม่ใช่นะจ๊ะ แล้วก็อันนี้เนี่ยเราก็จะเอาไว้ในนี้เหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองตัดดูซิว่ามันใช้อะไรได้บ้างนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย เราจะตัดอันนี้นะคะ แล้วก็ไปตั้งบนคริสต์มาสนะคะ สวยเลย ลองดูค่ะ เปลี่ยนจากอันนี้กลายเป็นอันนี้ ดี สวย แล้วก็อันนี้เนี่ยเราก็จะพา เผลอกดอ่ะทุกคนไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะเอาไปที่ตั้งที่หนึ่งแล้วกันนะ ตรงนี้ โอเค แล้วก็อันนี้เนี่ยเราจะมาเอามาตกแต่งตรงไหนดีเอ่ย ตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกันนะทุกคน สวยดี แล้วก็ อันนี้เนี่ยเราก็จะมาแช่ในตู้เย็นนะทุกคน ก็จะประมาณนี้ แล้วก็อันนี้เนี่ยเราจะมาตั้งไว้ตรงนี้นะคะ 2 อันเลย แล้วก็อันนี้ก็จะใส่ในตู้เย็น แล้วก็ลองดูซิอันนี้สามารถตั้งไหม ตั้งไม่ได้ ไม่เป็นไร ถ้างั้นก็ไม่ต้องตั้ง ตั้งที่เก้าอี้ที่เดิมดีกว่านะ โอเค ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ในการตกแต่งบ้านในคริสต์มาสในครั้งนี้นะทุกคน ขอจัดตรงนี้อีกนิดนึงแล้วกัน แล้วก็อันนี้ก็มาตั้งไว้ตรงนี้ โอเค แล้วก็อันนี้ตั้งให้มันเป็นระเบียบหน่อย ให้มันเป็นระเบียบนิดนึงนะจ๊ะ มันก็มีหลากหลายหลายชุดเลยนะทุกคนเห็นไหม มีชุดกวางเรนเดียร์ มีหลายๆชุด มีรองเท้าอันนี้ด้วยอ่ะ เราขอใส่รองเท้านี้แล้วกันนะ โอเค ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้ ไม่ได้อะ ใส่ไม่ได้ โอเค ไม่เป็นไรค่ะ ถ้างั้นตั้งไว้ตรงนี้แล้วกัน โอเค แล้วก็ มีหลายชุดมาก อันนี้น่าจะเป็นหมวกนะคะ ของผู้หญิงนะ อันนี้เป็นหมวกของซันตาคลอส เอาถอดออกก่อน โอเค ถอดออกแล้วนะคะ อันนี้ไปไว้กันค่ะ ก็ประมาณนี้นะทุกคนว่าไม่มีอะไรมากมายนะคะ คลิปอาจจะยาวนิดหน่อยนะทุกคน โอเคหมดแล้ว มีแค่นี้ค่ะ มีแค่นี้นะทุกคนไม่มีอะไรมาก ประมาณนี้เลย แล้วก็ใส่กลับไปที่เดิมค่ะ ใส่กลับไปที่เดิมนะ ประมาณนี้ โอเค แล้วก็เอาอันนี้เนี่ยมาใส่อันนี้ไว้ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ถ้าสนุกกับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย